มันจะโอเคแล้วโอเลตเราได้ตัวเธอแล้วบอยเกตเก้ boy, ฉันขอโทษน,นะฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะแต่เรื่องนั้นนะ่ะพวกเรารู้แล้วโอเลตและเธอจะเก่งกว่าและเธอส่งบอลเธอพูดถูกแกนี้เล่นเป็นทีมและเราก็เป็นทีมเดียวกันเดียวเวลาเป็นฮีโร่แล้วโอ้ oh. เราต้องเอาโอเลตออกจากมูลเบานี่เออต้องทําให้มันแตก ด้วยอะไรที่แหลมๆแ,แล้วก็ให,ใหญ่ๆด้วยลองใช้สักทของข้างนอกพิพิธภัณฑ์เป็นไงเก็ตโก้แท็กกิ้งลูกบอลแพทบอยไปนำทางอยู่ข้างหน้าอ๋ออ๋อพีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหน kepalang super speed let's say wing wing บอยตัวจิว๋วเฮ้ฉันน่าจะย่อพวกเดินจาลีนอด้วยอ้หย oh. uh ุดเดี๋ยวนี้นายไม่รู้ด้สามารถองกดปุ่มไหนนายก็ยกสายย่อส่วนไม่ไหวฉันยกไหวไม่ไหวฉันไหวพวกนายหมดเวลาแล้วสงสัยย่อส่วนมาสวนยไล่ย่อยตัวกระพือปีกนั่นเลย จับเจ้าจิ้งเล่ด้วยนินจ่าเวยเตรียมตัวโดนย่าสวนได้พีเจแม็กว้าวเอ้าวว้าวทำอะไรน่ะมีอะไรบ้างอย่างจะกระชี้ฉันอ่ะ <ย>ได้เวลาปล่อยแม่ออกจากถุงซุปเปอร์แคทสปีดซุปเปอร์เกโก็มาเศร้าเฮ้ยแบบนั้นไม่ยุติธรรมนะซุปเปอร์แคทจ้านี่แหละวิธีชน,นะท่าซุป,ปเปอร์ฮีโร่ของฉันเจ๋งที่สุดอยู่แล้วไม่มีทางท่าของฉันเจ๋งกว่าตั้งเยอะฉันชน,นะแต่ฉันว่าท่าของฉันดีที่สุดนะฉันชน,นะอีกแล้ว ไม่มีใครซื้อฉันได้เลยฉันคือโอเล็กผู้ชน,นะฮะ <Huh? S 2> yeah, แกโกะแคดบอยแคดบอยเฮ้ยเรวแล้วนู <c oughs> น่าเกินจะพวกเขาโอ้ oh. ถ้าฉันไม่พยายามเอาชนะพวกเขาเราก็จะยังอยู่ด้วยกันเฮ้ย <Hey! S 1> <c oughs> ได้เวลาเป็นฮีรล เห็นไหมพี่เจแพสว่าชิประข่าของฉันเอาของมาส่งเราแค่ไหนเห้ลูน่าเกลชิประขาวนะเก่งแต่พนันได้ว่ามันไม่แข็งแรงพอที่เจ้าของเด็นที่ใหญ่ที่สุดมายังพี่เล็กยักษ์ตัวนั้นได้อะไรง่ายจะตายฉันจะให้ทุกตัวร่วมมือกันและเอามันมาดอกไม้แต่เราไม่มีดอกไม้ลุยเองซุปเปอร์แคสสปีดอ,อย่ามาชี้นิ้วใส่ฉันแบบนี้นะพวกแกจะต้องทำตามที่ฉันบอกอย่างจมา โอเคพีเจแมสได้เวลาพาพวกผีเสื้อกลับบ้านอย่างนุ่มนวลสวัสดีผีเสื้อเธออยากเป็นกับฉันไหมไปทางนี้กันเถอะดูเซฟูชั้นสีเจ้าผีเสื้อแล้วเข้าฉันจะทำให้ดูอีกอะไรแกชอบแบบนั้นรหนุ่งหนิงนุ่งหิงถูกต้องรู้นะโกและฉันพยายามอยู่เหมือนกันฉันขอโทษนะเรื่องก่อนหน้านี้ผีเสื้อแต่ฉันเอาดอกไม้เท่าที่จะหาได้มาให้ นี่ตามฉันมาเถะนะนั่นแหละดีมากผีเสื้อขอบใจอะไรลูน่าแมกเนีเสียหรอเสียวเจ้าผีเสื้อไปกับพวกนั้นไม่ได้นะ ชีบระขาอยู่ในการชีบระเขามารออะไรอยู่จะพวกโง่จับมันฉันบอกจับมันไอชีประขาสมองชีบระเขาเอ้าไงชีประเขาอยากไปได้งั้นเหรอเพื่อความยินดีเลยใช่ฉันสัญญาว่าจะดีกับพวกนายไม่ไม่ ช่วยแล้วไม่ยุติธรรมเลยดูสิเทบอยากจะสงสารลูน่าเกิลเลยเ้ยฮ้ยเฮ้้ยาแข็เ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮยฮ้ยเน้ยแข้งเ้ย้ยน้ย้ยเน้ยยเน้เ้ มมันนีแผนแผล้วเเด,เ,ดเดี๋ยวก่อนฉันมพีพัพแผนที่ดีกว่าอสะละมีตัวเลื่นถตาฉันใช้แผนของฉันตั้งแต่ทีแรกและใช้พลังพิเศษของฉันแล้วก็ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วของบริษัทคลิปถึงเวลาใช้แผนฉันแล้วพวกนายช่วยได้ด้วยการชนทางน้ําแข็งของโรมิโอให้ได้มากที่สุดพร้อมจะเล่นพินบอลน้ําแข็งหรือยังเฮ้แผนของแกโก้อาจจะได้ผลก็ได้แล้วเข้าไปชนน้ําแข็งกัน ครัไอหัวน้ำแข็งพวกนั้นกำลังชนทางสวยๆของฉันอตอนนี้ฉันเลือแค่ทางเดียวเองฉันจะให้เรมิโอเห็นว่าเคลื่อนไหวบนน้ำแข็งต้องทำยังไง น้ำแข็งได้ดีกว่านะ นายนินจาไม่ตามมาสงสัยเขาคงตัดใจแล้วแต่ว่าเธอเอาเค้กกิก้ไปเสียงแต่ก็ได้มาแถมมีลูกโป่งอาจารย์แฟงด้วยนายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหรนนายคิดแบบนั้นเหรอกโกกนายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนฮะเค้กของอาจารย์แฟงที่น่าทึ่งฉันอยากได้เค้กจิ้งเหรนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่เว้นแต่แกอยากจะแลก <az> ไม่ได้ค่ะ ไม่เค้กอาจารย์แฟงเหรอใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะนี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้าโกตรงนี้ฮะกดอะไรขึ้นอะโอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดาไม่เป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนบสุดๆเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหเหนียวหเหรอ,หรอใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดแล้วพอทุกคนพยายามเช็ดมัน ทุกคนจะติดกับความเหนียวของมันนี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉันถ้าทุกคนติดนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิดของเกโก้ได้ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้วได้เวลาเป็นฮีโร่ <ye. S 2> เหมือนจ้มจิงเหล่เลยนี่นาะไอ้ออโว้โแยแล้วเก็ก,ก <c oughs> นี่แหละในสมองนะอะปแคสป,ปี <c oughs> เอาไมโครโฟนคืนมายายโจนงี่เง่า ฉันไปคอนเสิร์ตเจเดนฮิวตันตอนกลางวันไม่ได้คนอื่นก็อดไปเร็วตามดูหน้าเกาไปทุกคนเดี๋ยวช่วยเอาหางฉันออกหน่อยฉันอยากได้บัตรนั้นช่วยช่วยเองแต่ฉันก็อยากได้เหมือนกันมปเก็งก็มาซะ ไม่เป็นไรนื้อโอเลจ้าเยี่ยมทีนี้ใครจะช่วยฉันจับรูน่าโกได้ยินอะไรไหมแคทบอยไม่แน่นอกน่อยตัวนี้อาจบอกเธอได้นะว่าควรให้บัตรที่เหลือกับใครมันเลือกยากมากนะหมายถึงพวกเธอเป็นเพื่อนฉันอะไรเนี่ยแจ๋วนี่มันหุ่นฟรอสซี่แฟตของเธอนี่อ๋อฉันหามันอยู่ตั้งนานแน่ เก็บเหมนไว้นานแค่ไหนก็ได้นะขอบใจดีจังเลยไม่นะถ้ามีใครติดอยู่ฉันก็แอบเก็บกล้องมบิลไม่ได้สิไม่ทันแล้วต้องรอมันไปก่อนถ้าพวกนั้นไว้ทำออมเล็ตทำลายสถิติและฉันมาเพื่อเอามันขึ้นแกหมายถึงไข่เน่าพวกนี้เหรอเครื่องทำไข่เน่าของฉันทำมันเน่าหมดแล้วมันจะได้เป็นสุดๆตอนที่ฉันทำมันแตกไยล่ะโอ้แม็นชะมัด ไม่ใช่ทุกคนจะต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อหลบซ่อนกินเหม็นและฉันจะเข้าของโลกเริก่ปดีกว่าทุกคนที่เหม็นกินเหม็นมาแล้วต้องกิดกาน่อยพ้นแล้วแต่ฉันต้องเอาเกี๊ก้บามาวิ่ในกินเหม็นๆมนดี่ก,ก่อน ฉันเิ็กมันไว้ไหนเนี่ยเกโก้ฮู้ที่นี่เหม็นจังเลยต้องไปไกลๆกินเหม็นนี่เรียบขึ้นเกโก้โมบิลเถอะมันอยู่ไหนอคงไม่ทำหายหรอกใช่ไหมไม่ใช่อยู่แล้วมัดแค่ เพื่อหยุดเราไม่โอหรอกฮะโอ้กินไข่พ่งนี้เหม็นกว่าตอนแรกซสีแน่นอนเจ้าหนูแมวเหมียวเครื่องทำไข่เน่าของฉันทำให้มันเน่าขึ้นเน่าขึ้นบางทีเราน่าจะหลบในเกโก้โมบิลนะฮันยู่ไหนเกโก้คือว่ามันไม่จำเป็นหรอกแบบดีกว่าแบบเออแบบนี้เอ้าเออฉันไม่ถึงแบบนี้ฉันไม่ถึงแบบนี้เอ้านี่ ยิงเลนลูกได้ฉันว่าจากนฉันเดินดีกว่าเห็นไหมว่าฉันบินเก่งแค่ไหนคอยดูฉันไว้โอเล่ไม่แน่เธออาจจะได้ลูกเล่นจากฉันลูกเล่นแต่ถ้าเกือบตอกใช่ฉันขี่ไอ้นี่สุดยอดเลยว่าไหมการบินของฉันอาจจะช่วยทีมได้เยอะของเธอหรอลืมไปแล้วหรือไงว่าใครที่บินได้ไม่เอาหนะ้าพวกนช่วยทีมด้วยการบินทั้งคู่ก็ได้ ทาสีได้สวยมากไม่มีการน,นั่งเล่นบอลลูนสำหรับพวกเด็กตอนกลางวันอีกแล้วตอนนี้มูนี่บอลลูนเป็นของฉันพวกนายคอยระวังไว้ <c oughs> ฉันจะใช้สกูตเตอร์ย่องไปเอาบอลลูนมามันต้องใช้ฝีมือในการบินนะไม่ต้องห่วงโอเลดเรื่องนั้นไว้ใจฉันได้ด้วยทักษะของฉันมันไม่ยากหรอกจริงหรอพวกนายอย่าเถียงกันเลยฉันจะไปเอาบอลลูนด้วยซูเปอร์เกโก้ซัมเปอร์ฟลอตการพังตัวก็แจงแต่ไม่เจ๋งเท่าฉันขี่สกูตเตอร์ดูนี่ เฮลูน่าเกาเอาบอลลูนนั่นขึ้นมาเออที่แทก้ก็เจ้าแมวเหมียวอยากได้บอลลูนขึ้นเหรอเงินเชิญเชิญ แมวเหมียวดอนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซะแล้วแยแล้วอะไรทำเสานั่นงอใช้เอาอายระวังไว้อาจเป็นคนลายก็ได้ ฉันแค่อยากมาบอกว่าลูน่าเกิลมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนทำไมไม่ใช้เครื่องสื่อสารพีเซละ่ะก็รฉันคิดว่าอาจต้องช่วยพวกเธอถ้าไม่อยู่แต่ในบ้านซูเปอร์จามของนายก็จะไม่หายฉันฮะฮะฉันรู้ฉันจะกลับไปโอเคแลพวพวกเรลจะไปที่โรงเรียนถ้านายเห็นอะไรเตือนเราด้วยโห แต่ถ้าตามมันไปฉันอาจเห็นว่ามันมีแผนอะไรไอเดียน,นี้ดีกว่าเยอะเลยเฮ้ยไปไปถ้าตามเจ้านิ่นไปดีกว่ามันจะพาไปหาลูนาเกิร สมองนกเธอเป็นเรื่องของที่แย่จนนกของเธอเอาลูน่าคริสตัลฉันเข้ากองวิชาการและตอนนี้ฉันยึดมันได้แล้วเธอเอามันขึ้นไปเถอะแต่ทำไมเบอร์ดี้ถึงทำฉันผิดหวังล่ะอาจเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ดูแลมันเป็นอย่างดีลัสลี่ฉันผิดเองฉันฝึกมันให้หัานมันและสนใจมันเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเบอร์ดี้ถ้าเธอได้ฉันฉันขอโทษ สัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่สนุกฉันควรดูแลเธอด้วยฉันจะแก้ไขมันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเดี๋ยวฉันจร้างให้ดูนั่นเบดี้ีวดีูเบดี้ฉันสัญญาจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอีกฉันจะสร้างลังและให้อาหารและฝึกเธอทุกวันและจะเป็นเพื่อนหลักกันเฮ้ยเสียงอะไรน่ะ ก็ดินเลยขึ้นลุน่าพาวเวอร์ของลุน่าก็เริ่มทำงานแล้วก้องมัชการ์เดนกำลังดูงทุกอย่างเข้ามาประตูการไยได้ไม่นานหรอกถ้าทุกอย่างไหลเข้ากล้องมัชากันพร้อมกันมันอาจถล่มลงมาก็ได้ทีเจมส์พวกเราต้องหยุดเรื่องนี้เป็นไปที่บอร์ดไทยเบอร์ดี้อยากใช่หรอ เกโก้หน้าง่อนั่นอยู่ไหนนะเนจารีโน่ออกจากรถบัสทำไมกับคนรถบัสและอยู่เจ้าเกโก้ เจน่าโง่ยอมรับเธอก็มรญชาการของฉันดีที่สุดและตอนนี้ฉันจะทำลายของพวกแกไม่มีทางในเมื่อเริ่มมีก้อนดีขนของเราเองอ,อ,นะอ้อนี่แม่ไม่โดนเธอไม่ใช่นกพูกเธอมันขังขาวตาบอดอรอให้ฉันปรับการเล็งให้ดีก่อนค่ะ อยู่นี่เองแกก็เดี๋ยวฉันจะพาแกหมุนนิดหน่อยนะก็ไว้แกก,ก็คนนพอพึ้บภับป้อมของมันนั่นหมุนได้ด้วยเหรอเนี่ย พิวิธภัณฑ์เราจะได้เข้าไปและจัดการกล่องนั่นก่อนที่มันจะเสร็จช้าไปหน่อยแล้วพี่เจมส์มฉันทำกล่องใหญ่แห่งความชั่วเสร็จแล้วทาดา ทำแต่วิธีเดิมซ้ําแล้วซ้ําเล่าเพื่อหยุดโลเมโอถ้าฉันไม่คิดแต่จะทําสิ่งต่างๆด้วยวิธีเดียวโลเมโอก็คงทํากองใหญ่ของเขาไม่เสร็จนี่คือกองใหญ่แห่งความชั่วถ้าจะหาฉันแล้วก็ฉันอยู่ที่ไหนนะจะคุยโทรศัพท์เราข้่ไปไม่ได้แน่ฮะย,ยิงด้วยแคทบอยแต่ไม่แน่อาจมีทางให้โลเมโอออกมาได้ จะมอขวางทางได้เหรอเนี่ยฮมัดพวกมันไว้ไม่ต้องห่วงแฟลตฟริปของฉันจะช่วยเธอเองแต่นั้นไม่ใช่ท่าซูเปอร์ฮีโร่สักหน่อยมันเป็นแค่การ์ตูนแฟลชวิวแฟลชคิกแอนด์เพลช์อร้เอาหน่อยโอเลตได้เวลาเอาเธอไปรีไซเคิลแล้วโรบอทไม่ไปชันนะ ถ้าพลังนกคู่ของฉันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเธอจะเอานกสื่อฟอร์ซี่เฟสไปทำไมเอ้าออ้โอเคนกน้อยบอกฉันว่านายอยู่นั่นเช็ดค่าลบ พิ่โอ๊พวกเราจะต้องหยุดหุนยนของเขาซะก่อนยังไงต่อเอาเล็ดทีนี้เอาเล็ดผู้หน้าทึงจะใช้พลังที่หน้าทึงของเธอเองอย่างแรกซูเปรอร์แอร์วิงตามด้วยเอาไอยูฮูดูสิเรมีโอในยังไม่ได้หนังสือเรื่องบทของฉันเลยนะอะไรเอามากรบอก